สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ โดยเรื่องที่ครูหน่อยจะมาสอนวันนี้ก็คือ เราจะยังเรียนรู้กันเรื่องฮาร์ดแวร์น่ารู้นะคะ สัปดาห์นี้เป็นตอนที่สองนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูขอทบทวนความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ ว่าเราเรียนอะไรกันไปเอ่ย อ่าฮาร์ดแวร์นั่นเองค่ะ ครูจะทบทวนความหมายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฮาร์ดแวร์ก็คือหมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่นำมาต่อพ่วงเข้ากับคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีลักษณะเป็นโครงร่างค่ะ สามารถมองเห็นด้วยตา และสามารถสัมผัสได้ ยกตัวอย่างเช่น จอภาพ เมาส์ คีย์บอร์ด เป็นต้นนะคะ และเราจะสามารถแบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ตามลักษณะการทำงานค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า อันนี้เป็น สอง ประเภทที่เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนกันไปนะคะ อ่ะ เราไปดูกันว่าประเภทแรกคืออะไร ฮาร์ดแวร์นะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือส่วนรับข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทที่สองก็คือส่วนประมวลผลนะคะ เราเรียนกันไปแล้วสองส่วน สองประเภทเนาะ อ่ะ ต่อไปค่ะ วันนี้ครูหน่อยจะมาขึ้นประเภทที่สามนะคะ ว่าฮาร์ดแวร์ประเภทที่สามเนี่ย มันมีชื่อเรียกว่าอะไรค่ะ ประเภทที่สามเรามีชื่อเรียกว่าส่วนแสดงผลนะคะ เจ้าส่วนแสดงผลเนี่ยก็คือส่วนที่แสดงผลลัพธ์ค่ะ จากการประมวลผลข้อมูล สามารถแสดงผลได้ทั้งที่เป็นข้อความ รูปภาพ แล้วก็เสียงค่ะ เราไปดูส่วนแสดงผลอย่างแรกนะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยก็คือจอภาพนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่ามอนิเตอร์ค่ะ เจ้าจอภาพเนี่ยค่ะ เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงผลในส่วนของข้อความแล้วก็รูปภาพค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเด็กๆดูการ์ตูนเนี่ย ก็จะมีภาพการ์ตูนผ่านจอภาพนะคะ และถ้าเกิดเด็กๆต้องอ่ะดู YouTube แล้วที่มันมีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างอะค่ะ ก็จะสามารถแสดงผลเป็นข้อความได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นจอภาพแสดงผลทั้งข้อความแล้วก็รูปภาพค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนแสดงผล แบบที่สองนะคะ ก็คืออะไรเอ่ยภาพนี้ ลำโพงนั่นเองค่ะ หรือสปีกเกอร์นะคะ เจ้าลำโพงเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่แสดงผลในรูปแบบของเสียงค่ะ โดยเขาจะแปลงสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ให้เป็นสัญญาณเสียง ทำให้พวกเราอ่ะได้ยินเสียงต่างๆที่ผ่านออกมาจากลำโพงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนแสดงผลแบบที่สามค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อ่ะ น่าจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ถ้าเด็กๆเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เขามีชื่อเรียกว่าเครื่องพิมพ์ค่ะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเครื่องปริ้น บางคนก็จะเรียกว่าเครื่องปรินเตอร์นะคะ อ่ะ เจ้าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยค่ะ คุณอาจจะเรียกว่าเครื่องปรินเตอร์เนาะ เจ้าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงผลเช่นเดียวกันค่ะ เขาจะแสดงผลในรูปแบบของการพิมพ์เอกสารข้อความ แล้วก็แล้วก็เอกสารที่เป็นรูปภาพนะคะ โดยเด็กๆลองสังเกตตรงนี้ค่ะ นี่เราจะใส่กระดาษ เอ สี่ ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วเมื่อเราสั่งงานจากเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เจ้าเครื่องปรินเตอร์เนี่ยก็จะดูดกระดาษเข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็จะทำการพิมพ์ภาพที่เราสั่งจากคอมพิวเตอร์ออกมานะคะ อย่างในนี้จะเป็นทั้งรูปภาพเลย แล้วก็จะมีตัวหนังสือมีข้อความด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ คราวนี้เราจะมาขึ้นฮาร์ดแวร์ประเภทที่สี่กันค่ะ อ่ะ ประเภทที่สี่จะเป็นอะไรเอ่ย อ่า ฮาร์ดแวร์ในประเภทที่สี่เนี่ยนะคะ เราจะเรียกว่าหน่วยที่เป็นส่วนความจำค่ะ ส่วนความจำคืออะไร ส่วนความจำก็คือเป็นอุปกรณ์ค่ะ ที่เก็บข้อมูลและชุดคำสั่งเพื่อการประมวลผลของคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะ เจ้าหน่วยความจำเนี่ย อ่ะ เราไปดูประเภทที่หนึ่งกัน ประเภทที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าหน่วยความจำภายในค่ะ อ่ะ หน่วยความจำภายในภาพแรกนี้เลย เด็กๆน่าจะไม่ค่อยคุ้นแน่นอนนะคะ เจ้าภาพนี้มันจะอยู่ภายในตัวเครื่องหรือว่าเคสค่ะ เขามีชื่อเรียกว่าแรมนะคะ แรมเนี่ยเป็นหน่วยความจำชั่วคราวค่ะ คือในขณะที่เด็กๆใช้งานคอมพิวเตอร์ทำงานเนี่ยนะคะ ข้อมูลหรือว่าชุดคำสั่งเนี่ยก็จะสามารถทำได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เด็กๆเนี่ยปิดคอมพิวเตอร์นะคะ ชุดคำสั่งหรือว่าข้อมูลที่เราเปิดไว้เนี่ย มันก็จะหายไปเมื่อเราปิดคอมพิวเตอร์ค่ะ เขาจะเรียกว่าแรมนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เป็นหน่วยความจำภายในแบบที่สองค่ะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า น่าจะไม่คุ้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยก็จะอยู่ภายในตัวเครื่องเหมือนกันค่ะ เขาจะมีชื่อเรียกว่า ฮาร์ดดิสก์ค่ะ อ่ะ ทีนี้ ฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะคะ เป็นหน่วยความจำถาวรค่ะ หรือเราจะเรียกมันว่าหน่วยความจำหลักก็ได้ เขาจะใช้ในการเก็บข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วถ้าเด็กๆใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ แล้วพอเด็กๆปิดคอมพิวเตอร์เนี่ย ข้อมูลที่เราเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะไม่สูญหายเมื่อเราปิดเครื่องนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน่วยความจำถาวรค่ะ จะไม่มีการลบออกไปนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ คราวนี้ยังหน่วยความจำเหมือนกันค่ะ แต่เราจะเรียกมันว่าหน่วยความจำสำรองค่ะเด็กๆ หน่วยความจำสำรองภาพแรกภาพนี้เลย เด็กๆน่าจะเคยเห็นกันนะคะ เจ้าภาพเนี้ย <laughs> เขาเรียกว่าแผ่น ซีดี นะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็น อืม เอ่อ ที่มันอาจจะห้อยอยู่ตามตูดช้างใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้น่าจะไม่ค่อยมีใช้เท่าไหร่แล้วนะคะ เจ้าแผ่น ซีดี เนี่ย อ่ะ แผ่น ซีดี เนี่ย เขาจะเอาไว้สำหรับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลค่ะ โดยเขาจะใช้ลำแสงเลเซอร์เนี่ยในการอ่านแผ่น ซีดี อ่านข้อมูลภายในแผ่นนะคะ อย่างถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย เขาก็จะมีแผ่น ซีดี ที่เป็นพวกหนังอะค่ะ ภาพยนตร์นะคะ เรื่องต่างๆ เขาก็จะไลท์ลงไปในแผ่น ซีดี เพื่อเก็บเอาไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นเพลงต่างๆนะคะ เขาก็จะเก็บไว้ใน ซีดี ได้เช่นเดียวกันนะคะ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในคอมพิวเตอร์ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ เป็นหน่วยความจำสำรองเหมือนกันนะคะ แต่ภาพนี้เขาจะเรียกว่า เรียกว่าอะไรคะ อ่า ถูกต้อง เขาจะเรียกว่า แฟลชไดรฟ์นั่นเองนะคะ ในภาพนี้ที่คุณหน่อยเอามาให้ดูเนี่ยนะคะ เด็กๆ เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้ว แฟลชไดรฟ์เนี่ยมีหน้าตาหลายแบบนะคะ แต่เด็กๆสังเกตตรงนี้ นี่ ตรงที่ครูเอาเมาส์ชี้เนี่ยนะคะ เขาจะเอาตรงนี้ค่ะ เข้าไปเสียบที่คอมพิวเตอร์ เสียบในช่อง ยู เอส บี นะคะ อ่ะ เจ้าแฟลชไดรฟ์เนี่ย เขาเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลเช่นเดียวกันค่ะ เขาจะมีวงจรการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี แล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ พกพาง่าย พกพาสะดวกนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่า จบแล้วนะคะ เรื่องฮาร์ดแวร์น่ารู้ ทีนี้ก่อนจะจบนะคะ ครูหน่อยจะขอสรุปความรู้นะคะ ว่าเรื่องฮาร์ดแวร์ที่เราเรียนกันเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มีกี่ประเภทนะคะ อ่ะ เราไปดูที่ประเภทที่หนึ่งเลย หนึ่งนะคะ ก็คือฮาร์ดแวร์ที่เป็นในส่วนของส่วนรับข้อมูลค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง อ่ะ เมาส์ค่ะ คีย์บอร์ด ภาพนี้เรียกว่าอะไรนะคะ จำได้ไหมเอ่ย จำได้ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร ภาพนี้เรียกว่าทัชแพดนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้เรียกว่ากล้องเว็บแคมค่ะ ทั้งสี่ภาพเนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ในฮาร์ดแวร์ที่มีชื่อว่าส่วนรับข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สองก็คือฮาร์ดแวร์ประเภทส่วนประมวลผลนะคะ ส่วนประมวลผลเนี่ยจะมีอยู่หนึ่งอย่างก็คือเจ้า ซี พี ยู นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ประเภทที่สามเขาจะมีชื่อเรียกว่าส่วนแสดงผลนะคะอ่ะมีอะไรบ้างไปดูกัน อย่างแรกเลยก็คือจอภาพนะคะ อย่างที่สองลำโพง และอย่างที่สามก็คือเครื่องปรินเตอร์นะคะ สุดท้ายเลยค่ะ ประเภทที่สี่ ประเภทที่สี่ก็คือส่วนความจำนั่นเองอ่ะเจ้าส่วนความจำนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่งเลย ภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ภาพนี้เรียกว่าแรมนะคะ ต่อมาภาพนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ฮาร์ดดิสก์ค่ะเด็กๆ ภาพนี้เรียกว่าฮาร์ดดิสก์นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้เรียกว่าแผ่นซีดี และภาพสุดท้ายเลยก็คือแฟลชไดรฟ์นั่นเองนะคะ ทั้งหมดนี้คือฮาร์ดแวร์นะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ประเภทค่ะ เด็กๆจำด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ตอนที่เราเปิดเรียนครูหน่อยจะทบทวนให้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ ในส่วนของวันนี้ครูหน่อยไม่ให้การบ้านค่ะ ไม่มีการบ้าน แต่ให้เด็กๆหมั่นทบทวนความรู้นะคะ ว่าครูได้สอนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วนะคะ มีหนึ่งอย่างเป็นการเช็คชื่อละกันเนาะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอเนี่ยค่ะ ให้เด็กๆถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เขียนชื่อในภาพ แล้วก็ส่งเข้าอัลบั้มไลน์นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ